สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาติดตั้งประตูรีโมท ประตูไฟฟ้ากันนะครับ นี่ครับ เราเดินสายไฟไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เดินสายไฟไว้ เพื่อความปลอดภัยนะ แล้วก็สั่งซื้อตัวรีโมท ตัวมอเตอร์มาใช้ เป็นมอเตอร์ราคาไม่แพงนะ จะนี่เป็นงานแรกนะ ครั้งแรก มีรีโมทให้มาสองตัว แล้วก็มีกุญแจล็อกด้วย กุญแจปลดล็อกเวลาไฟดับ เรามาตรวจสอบอุปกรณ์ที่สั่งมาสมบูรณ์หรือไม่ครบไหม จะไปเร็วหน่อยนะ เวลามีน้อย สปีดกันแบบไวๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อดูช้า เนี่ยตัวมอเตอร์นะครับ ราง เฟืองรางเออแล้วก็มาวัดความยาวของประตูนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ เตรียมติดรางเฟือง เขาเรียกอะไร เฟืองรางไหมตอนนี้วางเหล็กรองไว้ก่อน เพราะว่าตัวเฟืองไม่ได้อยู่กับตัวคานของประตู แต่มันจะสูงกว่าหน่อยนึง ก็เลยต้องเอาเหล็กมาเสริม สปีดเร็วหน่อยนะ <laughs> จะไม่ไม่ให้ช้า คลิปค่อนข้างยาว แล้วก็พื้นของเราเป็นพื้นปูนอยู่แล้ว ก็เจาะยิงพุกได้เลยนะครับ เจาะตำแหน่งวัดไว้แล้ว จะไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนวัด เจาะรูลงไปในพื้นปูน พื้นปูนหนาประมาณสิบเซนพื้นปูนแข็งมากเจาะได้เลย ถ้าบ้านใครไม่มีพื้นปูนก็ควรจะต้ เท เทปูนมาเพราะว่าทำฐานวางตัวมอเตอร์ จะได้ไม่ต้องเพราะว่าพื้นเป็นพื้นปูนแล้วก็เจาะ ฝังพุกไว้เลย พุกเหล็ก ให้มากับมอเตอร์เลย โอ้ แบกเข้าไปไม่ลงไปแล้ว เจาะไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวจะไปเจอหินแข็ง แต่ก็ไม่พ้นความพยายาม เรียบร้อย ฝังพุก เอาที่สบายใจเลยนะจะฝังลงไปขนาดไหน ช่างสมัครเล่นนะ ไม่ใช่ช่างจริงๆ <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะติดตั้ง ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน ครั้งแรกครั้งแรก ติดตั้ง ระบบ ประตูรีโมท วางเรียบร้อย ฝังลงไปแล้ว ยึดติดกับพุกเรียบร้อยทีนี้ก็ มา เอาเฟือง วางละ ติดไป หลายตัวละ ไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา ตรงนี้ ถ้าใคร ไม่มีตู้ออก ก็ยิงน็อต ยึดกับ ประตูได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องออกแต่นี่ขี้เกียจ ขี้เกียจยิงน็อต ออกติดเลย จบข่าว <laughs> ไม่ต้องรื้อกันละ ตัดออกอย่างเดียว ไม่ต้องถอด เฟือง ของ ของเขาที่ให้มา มันมีแค่สี่เมตรนะครับ แต่ประตูเนี่ยมันยาวตั้งห้าเมตร ทำยังไง ต้องไปซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งหนึ่งตัว เฟืองได้มาแค่สี่เมตร ต้องใส่ต้องไปซื้อเฟืองมาเพิ่มเฟืองรางเนี่ย จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเพื่อนๆดูแล้วก็เอาไปทำ ไปต่อยอดไปทำกันเองได้ ไม่ต้องจ้าง ช่างเขามาติดตั้ง ถ้าช่างเขามาติดตั้งนี่ หมื่นห้า <laughs> ติดตั้งให้เสร็จนะ ทั้ง อุปกรณ์พร้อม อุปกรณ์อะไรเรียบร้อยหมดเลยนะทำให้เสร็จเลยประมาณหมื่นห้า แต่นี้ สุวิทย์ทำแค่ไม่ถึงห้าพัน เรียบร้อยเอากลางเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ติดตั้งตัว ตัว stop ตัว stop หรือตัวเซ็นเซอร์เวลามันหยุด เวลามันสุดแล้วอะถ้าหากมันไม่มีตัวนี้มอเตอร์มันจะไม่หยุดหมุนมันก็จะ ไปเรื่อย นะมันก็จะไหม้ถ้าเกิดมันสุดแล้วมัน มอเตอร์มันไม่หยุดหมุนตัวนี้มันจะเป็นตัว เซ็นเซอร์ตัวตัวสั่งหยุดมันจะมีตัวล่างตัวบนนะท่าน เพื่อนๆดูให้ดี ติดตั้งสูงต่ำไม่เท่ากันตัวตัวเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย ตัว stop อะ ทางด้านทางด้านปิดนี่จะอยู่ สูง แล้วก็ทางด้านเปิด สุดจะอยู่ต่ำ ติดตั้งไอตัว ตัวนี้เป็นแม่เหล็กเป็นตัวแม่เหล็ก จะอยู่ที่รางประตู จะ ทำงานสัมพันธ์กับ ตัวแม่เหล็กที่อยู่ในในกล่องเนี้ย ตอนนี้ ลงไฟละ ต่อสายไฟ ต่อเข้าไปในนี้มันจะมีขั้วให้เราสามขั้วนะครับเป็นขั้ว นิวตันกับ ขั้ว อะไรสักอะไรเนี่ยแล้วก็มี สายดิน แต่ยังไม่ได้ต่อสายดินนะ ไม่ได้ลงกาว ปิด ประกอบเรียบร้อย เก็บสายให้เรียบร้อย <laughs> ค่อนข้างมั่วนิดนึงเนาะ ช่างวิทย์เราเนี่ย มือใหม่ครับมือใหม่ แต่ปล่อยไฟมาก่อน ดูที่ เป็นไง อ่า ปล่อยไฟมาแล้ว ทีนี้ก็จะมา ทดสอบแล้วนะ ประกอบเข้าไปก่อน จริงๆมันเร่งสปีดให้ เร็วช้าได้นะ ตามที่เราต้องการ แต่อันนี้ไม่ ไม่ต้องไปปรับอะไร เอาตามที่เขาตั้งมาจากโรงงานเลย ทดลอง อ่ะ ลองดูสิ โอเค เปิดได้แล้ว ตอนนี้กำลังจะตั้ง ค่าของ ตัว stop หรือตัวเซ็นเซอร์หยุด ให้มันพอดีกับที่เราต้องการว่าต้องการให้หยุดตรงไหน ทดสอบมาดูข้างนอกว่าเป็นยังไง ใช้เวลาติดตั้งประมาณ ชั่วโมงกว่าๆที่ทำเนี่ยนะ อุปกรณ์ครบ แล้ว ก็เริ่มทำเริ่มติดตั้ง เริ่มประกอบก็ประมาณชั่วโมง ไม่เกินสองชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆเป็นอันเรียบร้อย นะ ตอนนี้ ต้องเปิดกับรีโมทอย่างเดียว ไม่ไม่ได้ต่อสายไปเปิดที่ ที่ตรงไหนตรงอื่นเลย ใช้แต่รีโมท สำหรับคนขี้เกียจนะครับ คนขยันเขาก็ลงไปเปิดกันเอง <laughs> สุวิทย์ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจลงไปเข็นประตู มันมันหนักนะประตูอันนี้มันหนักพอสมควร นะเวลาปิดแล้วเข็นไม่ไปนะครับ เพื่อนๆมันจะล็อกอยู่เลย ไม่ไม่ต้องใส่กุญแจ มันจะเข็นไม่ไปแล้ว ถ้าจะให้เข็นไปต้องมาใช้กุญแจไขที่ที่เครื่อง เพื่อปลดล็อก เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ เพื่อนๆก็เอาไปทำเองกันได้นะครับ ดูง่ายๆ ก็ ขอให้ เพื่อนๆสนุกกับการภารกิจตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ